ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้เช้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต่อนะครับ ช่วงบ่าย ก็จะมารีวิวน้ำยานะครับ ยังไม่ได้แกะ รีวิวสดๆ เดี๋ยวจะหาว่าลองแล้ว แล้วก็มาพูดไม่เอา ตัวนี้นะครับ ได้ข่าวมาจากอังกฤษ 6 มิลลิกรัม กลิ่น Cool Orange นะครับ ส้มเย็น ส้มเย็น อันนี้จะเป็น Strawberry Cheesecake นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับผม ซื้อต่อน้องท่านหนึ่งนะครับมา เดี๋ยวลองสดๆเลย กลิ่น โอเค ลองเลยเอาแค่ลองพอแล้วครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ เหมือน ขาดความหวานไปนิดนึง กลิ่นค่อนข้างชัดครับ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ขอล้างหน่อย ต่อไปเป็นส้มเย็น เฮ้ย กลิ่นใช้ได้ กลิ่นคล้ายๆกับ ลูกอมทีบอลป่ะครับ ที่มันมีไส้อะไรเปรี้ยวๆ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห รสชาติใช่ด้วย ลูกอมทีบอล สีส้ม เนาะ ทีบอลเนาะ ถ้า จะให้ติดนะครับ คำว่า Cool Orange เนี่ย มันอาจจะต้องเย็นกว่านี้นิดนึง แต่กลิ่นส้มนี่ค่อนข้างชัดทีบอลเลย ส่วนเรื่องของ Strawberry Cheesecake เนี่ย ขาดความหวานไปหน่อย ส่วนกลิ่นค่อนข้างชัดครับผม แต่ด้วยราคาแล้วเนี่ย ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าราคามันจะ อะไรยังไง เพราะผมก็ซื้อต่อเข้ามา สั่งเองไม่เป็นแน่ๆ ก็ ฝากคนที่เอาเข้านะครับ เอาเข้ามาให้พี่ๆน้องๆเขาลองด้วยนะครับ ส่วนเย็นนี้ใครไปได้ลองทุกท่านครับผม สวัสดีครับ